เกม อะไรนี่ โทษทีเดี๋ยวมันมีชิปล็อกเออขอขอบใจ แล้วเขียนเอาไว้ด้วยนะ ทิปทิปที่มีประโยชน์เออมีประโยชน์มากโอเค แล้วปุ่มนี่คืออะไรวะ อ่าโอเค B คือกดย่อ A คือกระโดด X Y มันคืออะไร Q E คืออะไร What the f อ่าโอเคแล้วกด E กด X เพื่อ กด <laughs> ไอ้ไอ้มันยิงมันยิง <laughs> โอเคโอเคแบบนี้อะไรสนุก ฮะเดี๋ยว what the f เอ่อ
Nope.
ยังไงวะงง กูจะจิ้มโอเคเดี๋ยวต้องน่าต้องไปช้าๆใช่ไหมกริบ กริบกริบ ยังไงอะผมไม่เข้าใจวะ อ๋อเราต้องแบบกระโดดข้ามแล้วก็เร็วๆเฮ้ย อ้า โอเคอ๋อเราได้จะต้องโดดไปทางนี้อ่าเข้าใจแล้วเออโอเครู้แล้ว นี่อ๋อโอเคแล้วก็โดดข้าม
Nope.
โอเคเหมือนเดิมเราต้องทำแบบเดิมเราต้องทำแบบเดิมอ่าเข้าใจแล้วผมก็เห็นผมเข้าใจแล้ว อ่านี่อันนี้ อ่าแล้วก็โดดข้ามอ่า เราเข้าใจแล้วครับ เราจะให้เกมเล่นเราไม่ได้เว้ยเราต้องเล่นโอ้ what the โอเค โอเคอันที่สองอันที่สองไม่เป็นไรอันที่สามนี้ มันจะพุ่งไปด้านหน้าแล้วโอเคโดด เออตรงนี้หวานไงวะมันมันโดดข้ามเลยได้ไหมวะ อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อ้า อามาตะกะ อย่าหัวร้อน ห้ามหัวร้อน เราแค่เล่น เราใจเย็นๆอุ้ยเกือบนะเมื่อกี้ เราแค่ต้องใจเย็นๆเว้ยทุกคนมันก็แค่เกมโง่ๆง่ายๆเกม ผมว่าผมกดกระโดดสองครั้งนะกูกดกระโดดสองครั้งนะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกดกระโดดสอง อ๋อหรือว่าเราต้องกดอ๋อโอเคผมว่าเราต้องกดกระโดดตอนในนั้นด้วยพอเลเซอร์ออกมาปุ๊บอะเรากดกระโดดให้เร็วโอเคเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว อ่า อ๋อหรือเอ้ย อ๋อหรือว่าเราต้องกด ตรงนี้เปล่าเพราะว่าพอเลเซอร์มันมาเราก็จะมากดวาร์ปกลับมา เออเป็นไปได้ โอเคโอเคผมว่าผมว่าใช่ผมว่าใช่โอเคเดี๋ยวรอรอครับรอรอ โอเคเดี๋ยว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 เออผมว่าใช่เว้ยผมว่าใช่ผมว่าใช่ เซนส์ผมมันบอกว่าใช่เว้ย แต่ขากูไม่โดดไปใส่ลาวาได้นุกไอ้ นี่เห็นไหม เอ้นี่โอ้โหโคตรเก่ง โอ้นุกนี่มันฉลาด นุกมึงโง่